สวัสดีค่ะมาต่อ Ep สองกันเฮ้ยรอรถเมล์มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ยังไม่มานะเนี่ย เก็บของก่อน เก็บของกินกันก่อน มาเพื่อเก็บของกินเก็บของกิน เฮ้ยฉันยังกินฉันยังกินไม่เสร็จเลย เหมือนกัน อืมงั้นเอางั้นงั้นเราเอาของไว้กับฉันดีกว่า หืม ฝากไว้กับฉันทำไมอ่ะ ก็กระเป๋าใหญ่ไงแกกระเป๋าใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะจริงๆ ทำไมไม่เอาใส่ของนิวล่ะหึ ทำไมไม่เอาใส่ของนิวล่ะ เฮ้ยไอ้นิวเหมือนมันเป็นถุงผ้าเล็กๆกระจอกกระจอกเฉยๆ กล้าว่าฉันงั้นเหรอ เอางั้นเดี๋ยวเราไปหาที่ซื้อเต็นท์กันก่อนนะ ไป เอาเดี๋ยวเรารีบไปหาที่ซื้อเต็นท์กันก่อนเพราะว่าเต็นท์อะมันก็แพงเนี่ย เร็วๆแกรีบไปรีบไป รถรถเมล์มาแล้วรถเมล์กำลังจะมาแล้ว เออจริงไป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  อ่ะไป กันเถอะ อืมณตอนไปซื้อเต็นท์ เฮ้ยเมื่อไหร่ทุกคนจะมากันเนี่ย อืมนาทีนี่มันตอนที่เราจะมาเข้าค่ายกันนะนี่ นี่คือตรงที่เรากำลังจะมาเข้าค่ายนะ อืม ก็จริงแต่ว่าแต่ว่าเรามาซื้อเต็นท์ไง ซื้อเต็นท์อ่ะใครใครจะเป็นสายเปย์ไหมฉันงั้นเรา งั้นฉันจะเปย์นะ นะ โอเค อืม เฮ้ยฉันจะใส่เปย์สุดๆไปเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเอาวางของก่อน อืมไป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  เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ รอสองตัวนั้นแป๊บนึงสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย นี่ก็มาช้าจริงๆนะสองตัวนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเลือกเต็นท์ให้ทุกคนจะเอาเต็นท์แบบไหน อืมเราเอาเต็นท์แบบอะไรสักอย่างเลย เราเอาเต็นท์แบบเป็นเต็นท์นะเราเอาแบบเป็นเต็นท์ อืมแล้วงั้นเราก็เอาเป็นผ้านะ เหมือนกันอันนี้เราไปเลือกให้ อืม เอาเฮ้ยผ้ามีแค่สองนี่หว่า เออเอา อันนี้ก่อน อืมใครจะเอา เอามาแล้วมาแล้ว เอาดิสิ อืม เฮ้ยทำไมชอบกดเข้าโทรศัพท์บ้างเนี่ย ต่อไปสีเขียว เลขที่ยี่สิบสาม เลขที่ยี่สิบมาเร็วมาเร็ว เอางั้นฉันเอาอันนี้แทนก็แล้วกัน เฮ้ยชนะที่ฝากด้วย อืม เอาเป็นเต็นท์แบบนี้ให้แบบสองตัวนั้นดีกว่า เพราะสองตัวนั้นมันชอบบูลลี่เรา เอาให้ไอ้สองแล้วให้สองอันนี้แหละ อันนี้ นี่วันนี้ฉันไม่ได้บอกว่าให้เอาแบบนี้สักหน่อยอ่ะ เอาไปเหอะ แกบูลลี่ฉันอยู่แล้วอ่ะ ฉันจะไม่ตามใจแกเด็ดขาด จริง ฉันไม่อยากได้อันนั้นด้วย ฉันก็ไม่อยากได้อันนั้นด้วยอ่ะ ฉันขี้เกียจอ่ะ ฉันขี้เกียจปูเต็นท์นั้นมากกว่า อยากได้เต็นท์ใหญ่กว่านี้อีก เฮ้ย เฮ้ย มันก็ไม่ มันก็ไม่ต้องบอกอยู่แล้วป่ะไอ้สอง ไอ้สองตัวนี้มันบูลลี่ทุกคนน่ะ โคตรจะตามใจเหรอ เออ ก็จริง ชอบบูลลี่อ่ะ เฮ้ย ขอโทษนะขอโทษ เฮ้ย โดนด่าเป็นไงบ้างจ๊ะ อร่อยมากไหมจ๊ะ อร่อยก็ได้ หยุดเลย ทุกคนหยุด หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะไม่ ไม่งั้นฉันจะไม่จ่ายนะให้นะไอ้นิว ฉันจะไม่จ่ายให้ไอ้นิวแล้วก็ไม่จ่ายให้ สรวิทย์จ้ะ ฉันไม่ ฉันจะไม่จ่ายให้นะ แต่พวกแกต้องจ่ายเอาเองนะจ๊ะ เฮ้ย อืมอืม อันนี้ โอ้ของเต็มเลย ฉันที่ฉันฝากหน่อยได้ไหม ได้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  ไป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  ไปกันเถอะ เดี๋ยวเราไปใส่เอา ไปกันเถอะ ฮ่าทำไมคุณครูเขาถึงให้ต่อแถวเนี่ย ฮะ นี่นะจ๊ะเด็กๆ ถ้าใครเชื่อฟังครูนะ ครูจะเอาเต็นท์ วี ไอ พี ให้พวกเธอเลยจ้ะ กับคนที่เรียนเก่งแล้วก็ไม่แกล้งเพื่อน ไม่บูลลี่เพื่อน แล้วก็ ไม่ทำอะไรเพื่อนด้วยจ้า อืม ครู ครูคะ หนูคิดว่าเพลงน่าจะเหมาะค่ะ ฮะ อะไรนะ ใช่ค่ะครู เพลงน่าจะเหมาะ จริงเหรอ ไม่เคยบูลลี่เพื่อน ไม่เคยทำเพื่อนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าเขาจะทำเขา เขาก็ต้องโมโหแล้วเขาก็ทำมากอะ เฮ้ย ไอ้วนัสนันอีกแล้ว ฉันอยากได้เต็นท์ วี ไอ พี อันนั้นจังเลย ไอ้เมษา แกหุบปากไปเลย เฮ้ย ฮะ ฉันเหรอ อ่ะ งั้นเด็กหญิงวนัสนัน เดินออกมาเอาเลยจ้า ค่ะ อ่ะ งั้นหนูก็ตอบคำถามครูให้ได้นะจ๊ะ ใครคือลูกเสือคนแรก ใครคือลูกเสือคนแรก อ่างั้นหนูขอตอบว่า ค่ะแป๊บนึงนะครูครูตอบครูพูดผิดจ้าครูชอบหยอกเล่นนิดหน่อย อ่ะใครคือคนที่ หน้าตาดีที่สุดในห้องแล้วก็เรียนเก่งที่สุดในห้องเลือกมาได้สองคน งั้นหนูเอางั้นหนูเอาเมษาแล้วก็ชนาทิพย์ค่ะ โอ้โห ถูกมากน่ารักด้วยนะเนี่ยถูกแล้วก็สีผมสวยมากเลยจ้ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนคนไม่เหมือนคนที่ไอ้นั่นด้วยนะ ที่ไม่ที่ไม่ชอบบูลลี่เพื่อน แล้วก็ไอ้คนที่ไม่เชื่อฟังครูวันนี้นะครูจะครูจะปล่อยให้อยู่แบบนี้คนเดียวแล้วก็ทำอาหาร กินเองคนเดียวด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวครูไม่งั้นเดี๋ยวถ้าใครเตรียมอาหารมา ถ้า ถ้าใครเอาอาหารมานะจ๊ะเป็นเด็กดีนะจ๊ะถ้า ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆห้ามออกไปแล้วก็ ต้องต้องอยู่ใน อืมต้องอยู่ในเต็นท์เท่านั้นนะถ้าใครได้เต็นท์ วี ไอ พี อันนี้ สามารถนอนได้สองคนนะจ๊ะจะจะเลือกใครไปนอนด้วยก็ได้ทำอะไรก็ได้นะจ๊ะถ้าใครได้เต็นท์เดี่ยวอ่ะครูขอให้โชคดีนะจ๊ะมาเดี๋ยวครูสอนวิธีกางเต็นท์กันเลย วนัสนันท์มานี่มาหาครูค่ะคุณครู นี่นะนี่คือลูกของครูเองไหนคะ ไหนคะลูกของคุณครูนี่จ้า นี่เอมมี่ เอมมี่สวัสดีพี่เขาหน่อย สวัสดีค่ะพี่ พี่อืม พี่ได้เต็นท์ วี ไอ พี อันนั้นแล้วเป็นไงบ้างคะดีใจไหมดีใจมากเลย อืมหนูชื่อเอมมี่เหรอ ใช่แล้วหนูชื่อเอมมี่เองนี่หมาของหนู น้องชื่อน้องชื่อว่าน้องชื่อว่าลิลลี่ โอ้ยลิลลี่น่ารักมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอชวนพี่มัน อืม มานอน อืมใช่ทำไมหนูชอบพูดผิดวันนี้ อืมงั้นหนูขอให้พี่โชคดีนะคะแล้วก็ถ้าพี่มีอะไรบอกหนูได้เลยนะเพราะว่าหนูจะนอนค้างที่นี่ด้วยนะถ้าพี่ไม่มีของกินอ่ะหรือว่าแบบเหลือมาเล่นกับหนูได้นะโอเคจ้า พี่เขาน่ารักจังเลยอ่ะ เป็นไงบ้างจ้า อ่ะงั้นหนูจะนอนตรงไหน หนูนอนตรงนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวครูกางให้นะ นี่เป็นไงบ้างจ๊ะ อืม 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 อยากได้ อยากได้จังเลย เอออยากได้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  อยากได้อยากได้อยากได้ อืม อืม งั้น อืม เรียกคนมาอยู่ด้วยหนึ่งคนจ้า อ้าว เดี๋ยวผู้ชายเหรอ ใช่ค่ะ อืมเขาเป็นเพื่อนหนูเองอ่ะ อืมไปเอาเดี๋ยวครูเอาของให้นะ อยู่ไหนเนี่ยฮึ สองอันนี้ใช่ไหมเนี่ย งงเลยนะ เริ่มงง อือ ครูกางเต็นท์ให้เด็กหนึ่งคนแล้วนะ อืมมีใครที่จะนอนข้างนอกไหม ใครก็ใครจะกล้านอนข้างนอกคะครู นอนเลยแล้วกัน อย่าเพิ่งนอนจ้า เรากางเฉยๆ อืม เฮ้ยไม่มีอะไรทำเลยน่าเบื่อก็น่าเบื่อ อืม แล้วคนของเพื่อนดูไหมเนี่ย เอ๊ะเหมือนเห็นใครอยู่ตรงนั้นด้วยแฮะ อืมโอ้ มีเต็นท์ อะไรอ่ะคือต้องเอวใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยเรารีบขโมยเต็นท์เขาดีกว่า ไปดีกว่าไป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  นี่นิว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 เฮ้ยอะไรเหรอฉันได้อันใหม่มาน่ะเหมาะเธอมากเลยนะ อืมจริงเหรอแต่ฉันไม่ชอบ ใครต้องเอาให้มันนะนั่นนี่แหละ ของมือสองอย่างนั้นใครจะกล้าเอาฮะ ของมือสองแบบนั้นใครจะกล้าเอา น่าเบื่อก็น่าเบื่อ จะเข้ามาทำไมในป่าเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวยุ่งกับตัวลายหมด เออ นี่นะเอาอยู่ในนี้ไปเลย เออ ถ้ายังอยากได้อะไรอีกบอกครูได้เลยนะ แล้วถ้าใครมาทำแบบนักเรียน วี ไอ พี ของครูเดี๋ยวครูจะตีให้ อืมโอเค นอนหน่อยดีกว่า อย่าเพิ่งนอนจ้า อืม ไหน มีอะไรบ้างอู้สองอันนี้ แต่อันนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้นะ อืม เดี๋ยวเรา เอามีอะไรบ้าง อืมขอให้โชคดีนะจ๊ะ โอ้ เธอเนี่ยโชคดีจังเลยได้ของดีด้วย อืมอันนี้ อืมเห็นมีหมอนอยู่ตรงนั้นนะไปขอเขาดีกว่า ใช่นี่มันพี่เอลเนี่ยตรงนั้นนี่หว่า สวัสดีจ้ามีอะไรเหรอจ้า คือว่าผมจะขอยืมหมอนอันหนึ่งอะครับขอได้ไหมครับ ได้เลยจ้า ถ้าอันนี้เนี่ยพี่ขอเตือนเลยนะถ้าหนูมาเห็นพี่ตอนกลางคืนอ่ะอาจจะไม่ใช่พี่ก็ได้นะอาจจะเป็นคนอื่นเนาะ แล้วก็ถ้าน้องได้เห็นของแบบปิดเปิดเอง ปิดเปิดเองแล้วก็แบบได้ยินเสียง แบบ อืมจุ๊กูกูแบบเนี้ยหนูอยากเข้าไปใกล้นะลูกแล้วหนูก็อยากออกมาจากเต็นท์ด้วยเพราะว่าพี่กั้นอาณาเขตไว้ให้แล้วลูก กั้นอาณาเขตตรงนี้มันอันตรายเหรอตรงนี้มันอันตรายนะจ๊ะลูก เนี่ยพี่กั้นอาณาเขตที่มันเป็นขอนที่พี่กั้นเป็นไม้ให้อ่ะ ที่แบบพี่กั้นเป็นต้นไม้ให้อ่ะที่พี่ปลูกอ่ะ อ๋ออันนี้ผมเห็นแล้วครับ ใช่จ้าถ้าเราคืนหนูอยากออกมานะถ้าหนูจะออกมาฉี่อ่ะหรือว่าออกไปปัสสาวะออกไปอุจจาระ หนูอ่ะ หนูก็ต้องมากันสองคนนะต้องมีเพื่อนมาด้วยนะ เพราะว่าที่นี่มีสัตว์เยอะมาก เอาไม่อยากได้อะไรไหมเดี๋ยวพี่จะเอาให้เอาไม่อยากได้แค่ผีเสื้อ อืม งั้นฝากให้หมดเลยนะ วิว วิว อ๋อนี่จ้า พี่ทำไมพี่ทำของลอยได้ด้วยอะครับ อืมพี่เป็นเอลจ้าแล้วก็มีพลังวิเศษ เนาะ แล้วผีเสื้อ อันนี้จ้าแต่ได้ยินที่พี่เตือนไหม อืมได้ยินครับเดี๋ยวผมจะเชื่อฟังนะครับ อืมพี่เห็นเด็กคนหนึ่งอ่ะใช่เพื่อนของหนูหรือเปล่าจ๊ะเขาเป็นเด็กผู้ชายอ่ะเนี่ยจ้ะลูก เดี๋ยวมาต่อ อี พี สาม